สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับผม มื้อนี้มา เบิ่งควายนะครับพี่น้อง เสาร์วันที่1มกราคมนะครับ2567นะครับ มาเบิ่งนะครับพี่น้องก็มี ชุดเปิดราคานะครับพี่น้อง เผือกนะครับ ตัวนี้2 ปี กว่านะครับพี่น้อง พร้อมผสมนะครับทับได้นะครับ สูงกับประมาณ หน้าอกนะครับพี่น้องหน้าอกสำคอนะครับ130ปลายนะครับพี่น้อง130กว่านะครับ ทับได้เลยนะครับเป็นหลาน แสนอุทัยนะครับพี่น้องแม่ก็เป็นเผือกนะครับ144นะครับ เขาสิมีปานนะพี่น้องนี่ อยู่แก้มข้างซ้ายนะครับ สำกำปั้นนี่แหละนะครับพี่น้อง ตัวนี้ เชื่องนะครับ ลำโตหนาลึกดีนะพี่น้อง เผือกนะครับ นะครับ จะผอมจักหน่อยนะพี่น้อง เปิดอยู่ที่ 50,000 บาทนะพี่น้องต่อรองได้นะครับ ถ้ามาต่อกับส่งฟรีได้นะพี่น้อง เผือก ทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ผู้ใดสนใจก็เอาไปคุ้มฝูงได้นะพี่น้อง นี่นะครับ หนา หนาดีนะพี่น้อง กระดูกแข้งขาก็ถือว่า ใส่ได้นะครับ หลังตรงนะพี่น้องนี่หลังตรงเส้นเดียวเลยนะครับ เส้นหลังดีนะพี่น้อง แล้วก็มีตัวนี้นะพี่น้อง ตัวนี้เป็นหลานเก้าเจริญนะครับ อายุกับปีกว่าๆนะพี่น้อง วงเขาดีนะครับกระบาลกว้างกระดูกแข้งขาก็ถือว่า โอเคนะพี่น้อง แม่สูง137นะครับ เส้นหลังตรงนะครับ ท้ายดี กระบาลกว้างวงเขา คือ เปิดดีนะพี่น้อง เปิดดีนะครับ เอาไปคุ้มฝูงได้นะพี่น้อง พอเขาเป็นลูกเก่าเจริญนะครับบ่าวม็อบขายไปทาง มันจ่านะพี่น้องมันจ่าขอนแก่นนะครับ ตอนนี้สูงใหญ่แล้วนะพี่น้องตอนเอาไปก็ซ้ำนี่ละตัวนั้นขายไป 50,000นะครับตอนนั้นนะ ตัวนี้เขาให้กันแสนกว่าแล้วนะพี่น้อง รับจ้างผสมตัวละพันนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกชายเขานะพี่น้องที่ยังอยู่คอกบ่าวม็อบที่ยังมีนะครับ เป็นลูกตัวแรกเลยนะครับ เปิด 25,000 นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดจะเอาไปผสมคุมฝูงนะครับ สำหรับที่มีแม่พันธุ์ 120 กว่า 130 กว่านะพี่น้อง บ่ผิดหวังนะครับ นี่ให้เบิ่งวงเขา วงเขาเปิดกระบาลกว้างดีนะครับพี่น้อง กระดูกแข้งขาอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้อง แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง อู้นะครับ อยู่ข้างในพุ้นนะครับพี่น้อง เป็นลูกแก้วฟ้านะครับ แม่เป็นลูกใบหยกนะพี่น้อง แม่มันสูง 146 47 นะครับ ลูกแก้วฟ้าพี่น้องเป็นลูกเกิดอยู่นี่แหละนะครับพี่น้อง ตรวจเลือดได้นะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะว่าผสมอยู่เมืองเลยนะครับ มาคลอดอยู่สารคามนะครับ ตัวนั้นได้สูงยาวนะครับพี่น้อง สูงยาวเส้นหลังตรงนะครับ ตัวนั้นก็เปิดอยู่ที่ 50,000 บาทนะพี่น้อง ส่งฟรีนะครับพี่น้อง ส่งฟรีเลยนะครับ 300 400 โลนะครับ นี่นะครับ กะแบ่งออกนะพี่น้อง มันมีหลายตัวนะครับ ผสมได้แล้วนะครับพี่น้อง หัดทับแล้ว ตัวนั้นหัดทับแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ผสมได้แล้วนะครับ นี่ตัวใกล้นี่ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ 0986302073 นะครับ หรือจะเป็นในเพจเฟซบุ๊กกะบ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวลากันไปก่อนนะพี่น้อง สนใจก็ลองเข้ามาเบิ่งนะพี่น้อง คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่นะพี่น้อง ทางหน้าย่างมาแล้วนะครับ สูงยาวนะครับ กระบาลดีนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สวัสดีครับ